จะพัดตรงไหนวะอีห่า นะ ไหนใกล้ อายุกี่ขวบแล้วบอกลูกมึงโดนลมเพลลมพัดเนี่ย
12
มึงโดนได้ไง ใครบอกมาแม่งบอก
หมอปลา
เดี๋ยวเรียกเดี๋ยวเรียก
ฮะ
หมอปลา
บอกมา โอเค อาการเป็นไง
ปวดแขนปวดขาแล้วก็เมื่อย
โง่ ไอ้เหี้ยเฮ้ยมันคือโรคเวรโรคกรรมหรือมั้งกูดูตรงเด็กอายุขนาดนี้กูไม่เคยเจอเลยว่ะที่กูทำมาเนี่ย ทำไม นะ เอามือหลับตา
เออเดี๋ยวเรียกเดี๋ยวเรียก
อะไรวะ
พอแล้วพอแล้ว คิวมันโดด
คิวใครโดดวะ อ๋อใช่ไหมมานี่ไม่ใช่มาไหนก็เหยียบไปก็อีกไอ้หนู มือหลับตา หลับตาไว้ โอ้โหสวัสดีมาอะไรครับ เฮียเด็ก12มั้งไอ้เฮียโดนแบบวะ ออกมา ออกมาไอ้เฮียมึงมาไงวะเนี่ยไอ้สัตว์ ฮะ มาได้ยังไงเนี่ยออกมา เป็นไร ไอ้ผี เฮ้ยเฮียแม่งเคสแรกที่กูเจออย่างนี้นะ กรณีศึกษานี่แม่ง12 ปีแม่งโดนได้แล้วอ๋อมีกับเด็กมันก็มีโดนอยู่เคส2ว่าไง จะเอาอะไรกับเด็ก ไอ้ผี อยู่เด็กได้ไงวันนี้เสียงกูไม่ค่อยมีนะสัตว์ออกมา เด็กเหรอ ผีเด็กเหรอ ผีเด็กหรือไงมึงเอาแมสออกแม่มึงก็นั่งนิ่งอยู่ไอ้สัตว์หน้ามึงโดนผีเข้าเลย มันนั่งใกล้ๆนี่ มึงเป็นอะไรเคยทำแท้งไหมเมื่อก่อนเนี้ย ไม่เคยเลย มีกุมารเอาจบเลยไอ้เหี้ยมึงลงเดินไอ้สัตว์ มึงจะมาเกาะลูกเขารู้ป่ะอีฮา กุมารทองที่บ้านมึงกันแหละไอ้สัตว์เนี่ยกูออกมาแล้วกุมารทองที่บ้านมึงก็ง่ายๆอาการเจ็บไหล่ไม่หาย ไม่ใช่ลมเพลลมพัดแต่กุมารทองที่มึงเลี้ยงไว้ แล้วเขามาขี่เราขี่ลูกมึงมาเล่นกับลูกมึง
อ๋อผมเจ็
ก็ถูกปกติอยู่แล้ว
บ โอ้ย
เด็ก วิญญาณเด็กมันก็มาเกาะไหล่เกาะขา
เจ็บ
คือกุมารทองเนี่ยเหมือนกับการเอาวิญญาณเด็กเข้ามาอยู่ในร่างกุมารทองอยู่แล้ว
เจ็
ลงเดินได้ไหมหนู
บเจ็
น้ำแดงไหม
บ
ก็รู้ว่าเจ็บอ่ะอย่าไปเกาะแกะหลัง รู้ว่าลูกเขานี่ฮะ เนี่ยดูไว้เนี่ยศึกษาเนี่ยเฮียเนี่ยคือผีเด็กกุมารทองที่เขาเลี้ยงไว้
เจ็บ
เนี่ยกูแตะไว้เฉยๆเนี่ยจริงเห็นปะ แต่ด้วยอาคมต่างๆเนี่ยเลยร้องเห็นปะ เป็นเด็ก โอ้ยเฮียเด็ก เนี่ยเห็นไหมอันเนี้ย เฮ้ยเฮีย เป็นกุมารทองจริง ลงเดินได้ไหมอย่ามาเกาะเขารู้เปล่าเข้าใจป่ะ ฮะเดี๋ยวบอกแม่ให้เลี้ยงเหมือนเดิมแหละ
ช่วย
อันนี้คือการลงโทษเฉยๆที่มึงมาเกาะลูกเขารู้ป่ะเข้าใจไหมหนู นะ ลงเดินนะ รู้เปล่าอย่ามาเกาะขาเขานะ เล่นเล่นได้รู้ว่าเป็นเพื่อนกันได้ดูแลบ้าน นะดูแลคนในครอบครัวถ้าเกิดมาเกาะลูกเขาให้เจ็บปวดหลังเนี่ยแต่โดนแบบนี้รู้ไหม
โอเค
เดี๋ยวแม่เขาพามาอีกถ้าเกิดแม่เขาพามาอีกกูก็จะล่องอย่างนี้อีกรู้ป่ะ
โอเคค่ะ
โอเคนะ อีตาดเข้าใจนะแม่นะอีเหี้ย ไอ้ ไม่ใช่พงไม่ใช่พัดหาแล้วมึงลูกมึง้
โอ
โอ้ยเหี้ย
เดี๋ยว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 
ดูหน้าด้วยเอาไหมเจ็บไหมกูทำมึงเบาๆเนี่ยนะแม่มานี่นี่เอาหัวก่อนเดี๋ยวหาว่าเราทรมานเด็กมานี่แม่มานี่ มึงเลี้ยงกุมารทองดูไอ้เหี้ย
น้ำมูกไหลเลย
ลูกมึงเนี่ยอารมณ์แบบอนาคตก็เหมือนกับร่างทรงแหละเพราะมันไอ้นี่ได้ อ่ะแม่ร้องนี่
เช็ดเลยเช็ด
แม่ร้องนี่ แม่ไม่ร้องอ่ะ แม่เจ็บไหม ไม่เจ็บหรอกนะแต่นี่คือผีมันเจ็บรู้ป่ะ
ไม่ได้ทำไงบ้าง
ก็ทำใจไงเฮียเป็นแล้วอ่ะทำไงเฮียเปิด12 ปีเลยนะเหมือนกับวิญญาณกุมารทองที่เลี้ยงไว้อ่ะเขามาเล่นตั้งแต่คงตั้งแต่เด็กแล้วแหละ
ถ้าเราเอาเขาไปวะ
มันจะเอาไว้ทำไมล่ะเอาไว้นั่นแหละก็ไม่ได้ทำร้ายอะไรหรอกแต่แม่ไอ้เฮียเด็กมันชอบขี่คอ บางทีแม่งผมก็หนักที่เมื่อก่อนผมเลี้ยงไว้บอกไอ้ตักมึงลงเดินไม่ลงเดินอย่างเงี้ยมันกูจับปล่อยวัดแม่งเลย ขู่มั่งด่ามั่ง ผมด่างอนหายหน้าหายตาไปเป็นอาทิตย์ก็มี หายหน้าหายตาเลย
ถ้าใครไปเขาก็ เอากลับมาคืน
ไหนดูรูปดิมีไหมเอามาให้กูนี่ไหมไอ้ตัด
เออ
เอารูปไปดู
โทรศัพท์
คนตัดไปไหนไหมหยิบไหมไอ้ตัด ขอดูก่อนถ้าเกิดผีเด็กน่ารักจะเอามาเลี้ยง ถ้าน่าเกลียดนะกูจะจับแดกให้หมดเลยที่ผีเนี่ย รอก่อน ไอ้หนูเป็นไงกูแตะมึงแค่นี้ไอ้เหี้ยมันเจ็บเหรอ ไป แล้ว
เจ็บอยู่ไหม
ไม่เจ็บแล้วไปแล้ว
ไม่เจ็บแล้ว
ไปแล้วไอ้เหี้ยเนี่ยไม่เจ็บแล้วดูดิ เนี่ยคือคนปกติเนี่ยเห็นป่ะ คนปกติเนี่ยถ้าเกิดกูไม่เรียกวิญญาณลงมางั้นก็ไม่เจ็บเหมือนกูเนี่ยเรียกวิญญาณเอามาสู่ไอ้เหี้ยนี่แล้วกูก็แม่งมานั่งไล่ตีนั่งไล่เล่นผีในร่างคนเนี่ย มันคือพรสวรรค์เว้ยสัตว์ ที่ความเก่งกูแม่งโคตรเก่งเลย
ร้องทำไมเมื่อกี้
มัน
ร้องทำไม
เจ็บ
เจ็บ
มึงอยู่จังหวัดไหนเนี่ยไอ้หนู
สมุทรสงครามจ้ะ
โอ้ยใกล้สมุทรสงครามมาโทษ
เรียนปออะไรแล้ว
ม.1ครับ
ม.1 โอ้โหไอ้เหี้ย
สอบได้ที่อะไหร
ใช่
สอบได้ที่อะไร
ได้ที่3ครับ
โอ้เรียนเก่ง
เรียนเก่งด้วยโอ้โหไอ้สัตว์เด็กเรียนเก่งร้องมันเจ๊กเลยมึงเป็นตุ๊ดหรือเปล่า
เปล่า
มีแฟนยังไง
ยังไม่มี
อย่าเพิ่งรีบมีนะรู้เปล่า ม.3พี่ยังไอ้ม.1พี่ยัง ปีร้อยเต็มอยู่เลย ดูหน้าดิดูลูกกุมารทอง โอ้โห
ข้างบนเป็นที่บ้านหมดเลยอะ
เอาไว้อย่างนั้นแหละกุมารทองนี้แบบว่าเลี้ยงได้ไม่อะไรไม่ซีเรียสหรอกเราก็เลี้ยงเขาเหมือนเดิมเพราะเราแค่รับปากแค่นั้นแหละนะเห็นแล้วข้างบน เก็บไว้ อย่างน้อยวิญญาณเขามาอยู่กับลูกเรา บางทีข้อดีเขาก็คือดูแลพ่อบ้าน รู้ป่ะอย่าคิดมากให้เขาแดกแล้วบอกอยากมาเกาะลูก โอเคไหม เอาไปนะไอ้หนูนะไปอาบน้ำมนต์กันนะไปหายแล้วเชิญมาคิวต่อไป นะไม่ใช่นี่นะลงเพลงลงพัดแต่เป็นกุมารทองที่บ้านนะเมื่อกี้ร้องออกมาบอกแล้ว
63 มาก่อนเลย